ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานี นายวิมลสุรเสน นายอำเภอเมืองอุดรธานี รับมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หนึ่งร้อย ชุด จากคุณโทบี้ ไทยวอนเนอร์ สถิตสัมพันธ์ กรรมการบริหารตลาดโบเบ้อุดร และโรงแรม เก้าดี สปอร์ตโฮเทล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์กับผู้ที่เข้าค่าย ในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม อำเภอเมืองอุดรธานี ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศูนย์แห่งนี้ค่ะได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี ให้กลับมามีสภาพทางสังคมที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เปลี่ยนทัศนคติ สามารถลดละเลิก ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ก่อให้เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวและสังคม ดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข โดยระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สิบห้า วัน โอกาสนี้นายอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะได้กล่าวขอบคุณ พร้อมมอบเงินสมทบเข้าโครงการ พี่เพื่อน้อง ที่ทางตลาดโบเบ้อุดร และโรงแรม เก้าดี สปอร์ตโฮเทลจัดขึ้น เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในโรงเรียนพื้นที่จังหวัดอุดรธานี โดยไม่หักค่าใช้จ่าย ซึ่งจะเริ่มที่โรงเรียนสตรีราชินีอุทิศเป็นที่แรกค่ะ
ไม่รบกวนพี่แล้วครับแล้วเดี๋ยวไงถ้ามีโอกาสได้หารือกันอีกที